เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,260 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับ 66 ลบ 42 ก็ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนะครับ เมื่อข้อมูลต่างๆครบแล้วก็สามารถที่จะไปรอรับบำนาญได้ตอนอายุ 55 ปีนะครับ เรามาดูตัวอย่างวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 10,260 บาทนะครับ เท่ากับ 5,130 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 10,260 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,361 บาท ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 10,260 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,591 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนไปเลยทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 10,260 บาท เท่ากับ 2,822 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่ 5 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,260 บาท 15 ปีเป๊ะนะครับ ก็ใช้ 20% คูณได้เลย 20% ของ 10,260 บาท เท่ากับ 2,052 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ตารางนี้นะครับจะเป็นการคำนวณด้วยจำนวนปีอื่นๆบ้างนะครับ เช่น ส่งเงินสมทบ 34 ปี ได้เงินบำนาญ 4,976 บาท ส่ง 33 ปีได้เงินบำนาญ 4,822 บาท ส่ง 32 ปีได้เงินบำนาญ 4,668 บาท ส่ง 31 ปีได้เงินบำนาญ 4,514 บาท ส่ง 29 ปีได้เงินบำนาญ 4,207 บาท ส่ง 28 ปีได้เงินบำนาญ 4,053 บาท ส่ง 27 ปีได้เงินบำนาญ 3,899 บาท ส่ง 26 ปีได้เงินบำนาญ 3,745 บาท ส่ง 24 ปีได้เงินบำนาญ 3,437 บาท ส่ง 23 ปีได้เงินบำนาญ 3,283 บาท ส่ง 22 ปีได้เงินบำนาญ 3,129 บาท ส่ง 21 ปีได้เงินบำนาญ 2,975 บาทนะครับ โดยประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่งงวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ